เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากไร้ยากลำบากได้ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท เงินส่วนนี้มีอยู่จริงเป็นเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐ เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก ซึ่งหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะยากลำบาก มีรายได้น้อย ก็สามารถไปติดต่อแจ้งเรื่อง ได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในทุกจังหวัด รวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่ ผู้สูงอายุที่ยากลำบากจะเป็นผู้ไปแจ้งลงทะเบียนเอง หรือประชาชนทั่วไปพบเห็นผู้สูงอายุในชุมชนของเรา และท่านเป็นผู้แจ้งเรื่องให้ก็ได้ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะก็จะรับเรื่องไว้โดยหลักๆคือ ถ้าให้แนะนำให้ท่านไปแจ้งไว้ที่เทศบาล หรือว่าอบต.และเดี๋ยวทางเทศบาลอบต.ก็จะรวบรวมข้อมูลและส่งให้ทางสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดนั้น ซึ่งทางพม.เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นหน่วยงานหลักที่รับข้อมูลและอาจจะลงพื้นที่ตรวจสอบว่าเป็นผู้สูงอายุเข้าหลักเกณฑ์จริงหรือไม่มีภาวะยากลำบากมีรายได้น้อย และถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะมีเงินช่วยเหลือให้ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท หรืออาจจะเป็นสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันในวงเงินครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท และ หนึ่ง ปีช่วยเหลือได้สูงสุด สาม ครั้งถ้าเข้าหลักเกณฑ์ครบถ้วน ก็แล้วแต่การพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ ก็ฝากแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะคะว่ามีเงินช่วยเหลือส่วนนี้จริงๆ ด้วยทางพม.เป็นหน่วยงานหลักในเรื่องนี้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ